นิทานชาดก เรื่อง กระต่ายตื่นตูม
ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งริมทะเล ไม่ห่างจากกรุงพาราณสีมากนัก มีดงตาลแห่งหนึ่ง มีต้นมะตูมขึ้นปะปนอยู่ กระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ได้อาศัยใบตาลแห้งเป็นที่พักอาศัยอยู่เสมอ
ออกไปหาอาหารกินดีกว่า กินหมดเลย นี่เธอค่อยๆกินก็ได้ พวกเรามาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณนี้กันเถอะ เอาสิอิ่มละ ไม่เอาละ ฉันไม่นอนดีกว่า ดูสิ กินแล้วก็นอนขี้เกียจจังเลย โอ้ย อิ่มจังเลย
กระต่ายน้อยกินอิ่มแล้ว ก็หลบไปนอนใต้ใบตาลแห้ง ด้วยความไม่รู้จักประมาณในการกิน จึงคิดฟุ้งซ่านไปว่า
ถ้าหากแผ่นดินถล่มเราจะหนีไปทางไหนดีนะ ช่วยด้วยแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มพวกเราหนีแล้ว ฝันไปไหนเนี่ย แค่ความฝันนอนต่อดีกว่า
ขณะที่กระต่ายนอนหลับอยู่นั้น ผลมะตูมลูกหนึ่งก็ได้ตกลงมา กระต่ายน้อยไม่ทันตั้งสติตรองหาเหตุผลใดๆ แล้วก็พุ่งสุดตัวไปข้างหน้า แล้วร้องตะโกนลั่น
ช่วยด้วยแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่ม
กระต่ายตัวอื่นๆเมื่อได้ยินเสียงร้องว่าแผ่นดินถล่มก็เชื่อทันที
อะไรนะแผ่นดินถล่ม นี่ดูเจ้ากระต่ายฝูงนั้นสิมันกำลังวิ่งมาหาเรา
เจ้ากระต่ายเอ้ยไม่รู้หรือว่ากำลังวิ่งมาหาความตาย เฮ้ย เมื่อกี้มันว่าอะไรนะ
โอ้ยมันว่าแผ่นดินถล่มนะ
แผ่นดินถล่ม
นี่คอยด้วย
ฝูงกระต่ายวิ่งไปพลางร้องตะโกนไปพลางจนลั่นป่า
ช่วยด้วยแผ่นดินถล่ม เมื่อกี้พวกมันว่าอะไรนะแผ่นดินถล่ม
สัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ยินว่าแผ่นดินถล่มด้วยความกลัวตายต่างก็วิ่งหนีกันไปอย่างไม่คิดชีวิต อีกมุมหนึ่งอันสงบซึ่งเป็นที่พักอาศัยของพญาราชสีห์ผู้เป็นใหญ่
เสียงอะไรนะ
เมื่อได้ยินเสียงสัตว์ทั้งหลายร้องว่าแผ่นดินถล่มพญาราชสีห์ก็ไม่ได้ปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำกลับครองสติไว้อย่างดี
เป็นไปได้อย่างไรอยู่ดีๆแผ่นดินจะถล่มได้ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆแย่แล้วข้างหน้าเป็นทะเล หากวิ่งออกไปสัตว์ทั้งหลายต้องตกทะเลตายเป็นแน่
ด้วยอำนาจแห่งกรุณาธรรมพญาราชสีห์จึงรวบรวมพละกำลังทั้งหมดวิ่งมาดักหน้าสัตว์ทั้งหลายพร้อมกับบรรลือสีหนาทคำรามราวกับฟ้าร้อง3 ครั้ง สัตว์ทั้งหลายเห็นพญาราชสีห์อยู่เบื้องหน้าต่างมีความเกรงกลัวต่อพญาราชสีห์เป็นอย่างยิ่ง จึงยืนสงบนิ่งอยู่ไม่กล้าวิ่งต่อไป
ท่านเจ้าป่า
เกิดอะไรขึ้น
แผ่นดินถล่มแล้วครับ
ใครเป็นผู้เห็นแผ่นดินถล่ม
ข้าได้ยินพวกช้างร้องว่าแผ่นดินถล่มข้าเลยวิ่งตามมาขอรับ เจ้ารู้ไม่ใช่หรือบอกท่านราชสีห์ไปสิ
เฮ้ยข้าไม่รู้ข้าได้ยินสิงโตร้องต่างหาก เจ้าสิงโตเจ้ารู้นี่บอกท่านพญาราชสีห์ไปสิ
อ้าว ข้าไม่รู้ครับเจ้าเสือสิครับมันรู้
เอ๊ะ ข้าก็ไม่รู้นะท่านพวกนี้ต่างหากที่รู้
เฮ้ยอย่าโยนมาทางนี้
สัตว์ทั้งหลายต่างซัดทอดกันไปเรื่อยๆจนในที่สุด
เจ้านี่แหละครับท่าน
เจ้าเห็นแผ่นดินถล่มจริงหรือ เจ้ากระต่ายน้อย
จะจริงครับ
เจ้าอยู่ที่ไหนจึงเห็นแผ่นดินถล่ม
ข้าพเจ้าซุกนอนอยู่ใต้ใบตาลใกล้โคนมะตูมในดงตาลก่อนนอนข้าพเจ้าคิดไปว่า ถ้าแผ่นดินถล่มแล้วจะหนีไปทางไหน ท่านเคลิ้มอยู่ก็ได้ยินเสียงแผ่นดินถล่ม จึงวิ่งมาแต่ไม่เห็นว่าแผ่นดินนั้นจะแตกแยกเป็นอย่างใด
ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงพาเราไปดูตรงนั้นสิ
ครับ
พวกเจ้าทั้งหลายจงรออยู่ที่นี่ละ
ครับ
ณที่เกิดเหตุ
อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนู้นล่ะครับ แต่ข้าไม่เข้าไปนะครับข้ากลัว
ถ้าเช่นนั้น เจ้าคอยตรงนี้แหละ
ครับ
พญาราชสีห์เดินเข้าไปในบริเวณที่กระต่ายบอกด้วยความระมัดระวังและสำรวจทุกสิ่งด้วยความรอบคอบ
นี่ไงล่ะต้นเหตุ ที่แท้ลูกมะตูมตกลงบนใบตาลแห้ง จึงเกิดเสียงดัง จนกระต่ายคิดว่าแผ่นดินถล่ม สัตว์ทั้งหลายเกือบต้องเสียชีวิตเพราะเชื่อตามเสียงผู้อื่น โดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน
เมื่อรู้สาเหตุแล้วพญาราชสีห์จึงนำกระต่ายกลับไปหาหมู่สัตว์ทั้งหลายและประกาศให้สัตว์ทั้งหลายทราบตามความเป็นจริง ด้วยความกรุณาธรรมและความเป็นผู้สุขุมรอบคอบรู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรองพญาราชสีห์จึงสามารถรักษาชีวิตสัตว์ทั้งหลายไว้ได้และนำความสงบสุขกลับคืนมาทำให้สัตว์ทั้งหลายอยู่กันอย่างสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
ฮ่าเกือบเอาชีวิตไปลงทะเลแล้วใช่ไหมล่ะพวกเรา ถ้าไม่ได้ท่านเจ้าพญาราชสีห์พวกเราคงไม่รอดแน่ๆเลยกลับบ้านกันเถอะพวกเรา
กลับบ้านกันเถอะพวกเรา
ข้อคิดจากนิทานชาดก
ข้อ 1 เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรมีสติอย่าผลีผลามด่วนตัดสินใจ เพราะอาจทำให้เกิดผลเสียได้
ข้อ 2 อย่าเชื่อข่าวลือจากผู้อื่นโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน ข้อ 3 ผู้นำที่ดีจะต้องมีความสุขุมรอบคอบ ไม่ตื่นข่าวสาร ควรหาข้อเท็จจริงเสียก่อน ข้อ 4 ผู้นำที่ดีต้องมีความเมตตากรุณา เสียสละ และเมื่อเห็นสิ่งใดอันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม ก็ไม่ควรเพิกเฉย รีบเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหานั้นๆ